แต่เรามีเงินเราก็ได้มา เดี๋ยวจะต้องเอาไปย่างเขาอีสาน เราบ่มีเงิน
สวัสดีครับเพื่อนๆ เจ้าคลิก 125i นะครับ ได้อะไรมาแล้วนะครับ
กำลังขี่
ประหยัดแล้วประหยัดน้ำมัน <laughs> ขี่แต่รถยนต์เอาเงินใช้เติมน้ำมัน นี่นะครับ คือแค่ซีลเขาก็มีขายนะครับ แต่ว่า ไอ้ตัวนี้ลูกปืนมันหลวมด้วยครับ ตัวเก่ามันหลวมด้วยก็เลย ยกลูกชุดเล็กเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าชุดเล็กนะครับ แค่ฝาเดียว ชุดใหญ่มันจะมาอย่างนี้ครับ โอเคนะครับแล้วก็จะประกอบเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวประกอบก่อนแป๊บนึงครับ ฮัลโหล ประกอบแล้วนะครับ ใส่โอลิงแล้ว ก็ ไปทากาวดำนิดนึง ป้องกันไว้ก่อน ใส่นิดเดียวนะครับ นี่เราก็จะปากรอบนะครับ ดูร่องมันก่อน มองไม่เห็นเราต้องใช้ระบบสัมผัสนะ มันจะอยู่อย่างนี้ นะครับ คิดว่า ส่งของบ่
มาเก็บซาบันกีศพ
อืม
แล้วเจ็บขาบ่
มาเดี๋ยวไปเอาเงินให้กู
น้ำอ้อย ท่านฮะ
ท้ายหัวใส่ได้เลย ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำมันเครื่องแล้ว เติมน้ำแล้ว เรามาลองดูกัน เดินเบาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวหาสาเหตุแป๊บหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ คือเข้าระบบแล้วครับ ใส่ปั้มน้ำ เติมน้ำเครื่องสตาร์ททีแรกเดินเบาไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ตั้งวาล์วใหม่ก็เดินเบาไม่ได้นะครับ ก็เลยได้ เซตค่านะครับ เซตค่าใหม่ครับ ถึงใช้ได้นะครับ ตอนยังไม่เซตค่านี่เดินเบาไม่ได้นะครับ เดินเบาดับแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ นี่คือปกติแล้วนะครับ ส่วนที่ดังคือดังในลูกปืนชามคาร์ดนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยตอนนั้นค่อยแจ้งลูกค้าอีกทีนะครับ เสร็จแล้วครับ เจ้าคลิกของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ ส่วนที่เหลือนะครับ วันนี้ ให้ดูแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ